โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ สวัสดีจ้า มาพบกับ INDYPLASTIC อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อินดี้พามาดูงานตัวนี้เลย มันคือโพลียูรีเทนตามแบบนั่นเองจ้า งานตัวนี้เป็นสีดำนะคะ มีความแข็งถึง 95 ชอเอกันเลย ลักษณะการใช้งานจะนำไปทำลูกรีดนะคะ เอาไว้กดท่อให้ม้วนเป็นกลมๆจ้า แต่ต้องเอาไปใส่กับขาจับอีกทีจ้า ลูกค้าแจ้งว่าของเดิมเป็นเหล็กนะคะ แต่ว่าใช้ยูรีเทนแทนจ้า มาดูขนาดกัน ชิ้นที่มีบ่านะคะ มีขนาดความโต 47 มิล รูใน 20 มิล และมีความหนา 30 มิลจ้า ส่วนที่มีร่องนะคะ มีขนาดความโต 47 มิลเช่นกัน รูใน 18 มิล ร่องลึก 8 มิล และหนา 8 มิลจ้า มาดูคุณสมบัติของเจ้าตัวโพลียูรีเทนกันเลย ยูรีเทนมีความโดดเด่นเรื่องความคงทน มีความยืดหยุ่นหลายระดับ และยังทำความแข็งได้ตั้งแต่ 25-95 ชอเอ ทนอุณหภูมิได้ถึง 100 องศา เป็นฉนวนไฟฟ้า ทนสารเคมี น้ำมันโอโซน และความเย็น